ชายหนุ่มใช้สายตาของเขากวาดดูที่ก้อนหิน แล้วเขาก็เห็นว่าหินก้อนหนึ่งมีมูลค่าสูงมาก เขาจึงถามเจ้าของร้านว่าหินก้อนนี้ราคาเท่าไหร่ เจ้าของร้านบอกว่าราคา สองหมื่น บาท ชายหนุ่มรีบซื้อทันที แฟนสาวเห็นแบบนั้น เธอจึงต่อว่าแฟนหนุ่มทันทีที่กล้าซื้อหินเก่าๆในราคานี้ ในตอนนั้นลูกเศรษฐีคนหนึ่ง บอกชายหนุ่มว่านายไม่มีสมองหรือไง ที่กล้าซื้อหินเก่าๆแบบนี้ ชายหนุ่มจึงบอกเจ้าของร้านให้ผ่าหินก้อนนี้ดู เมื่อเจ้าของผ่าหิน ด้านในกลับไม่มีอะไรเลย แต่เมื่อเจ้าของร้านผ่าหินรอบที่สองด้านในกลับเป็นหยกเขียว เจ้าของร้านเห็นแบบนั้น เจ้าของร้านจึงเอาหินมาสลับแล้วเอบเอาหยกเขียวใส่กระเป๋า ชายหนุ่มตกใจมากที่หินก้อนนี้ไม่ใช่หยกเขียว แต่ชายหนุ่มไม่ยอมแพ้เขาจึงมาตรวจดูหินอีกรอบ เขาตัดสินใจ ซื้อก้อนหินก้อนใหม่ แล้วเขาก็ให้พ่อค้าตัดหินก้อนนี้ ลูกเศรษฐีจึงบอกว่าถ้าหินก้อนนี้เป็นหยกเขียว ฉันจะยอมจ่าย ห้า ล้านบาท และเมื่อพ่อค้าผ่าดู หินก้อนนี้ก็มีหยกเขียวอยู่จริง ๆ